โอ้ย อัดคลิปอยู่นี่ขออภัยท่านผู้ชมครับขออภัยจริงๆนะฮะสวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับพวกผม gr13 แล้วก็นี่นะครับหมาคู่คู่ใจผมนะครับวัฟเฟิล นะฮะวันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Minecraft นะครับ เราจะมารีวิว mod กันนะฮะ mod เกี่ยวกับกระดูกนะฮะท่านผู้ชมลองทายดูครับว่า อะไรเนี่ยที่เกี่ยวกับกระดูกนะครับ วัฟเฟิลก็ช่วยทายหน่อยนะฮะ
ป๊าป๊า วัฟเฟิลรู้แล้วว่าคืออะไร
อะไรวัฟเฟิล
หมาใช่ไหม
ถูกต้องนะครับวัฟเฟิลทายเก่งมากเลยนะครับวันนี้เราจะมารีวิว mod สุนัขกันนะฮะวัฟเฟิลเอากระดูกไปกินนะวัฟเฟิลเก่งมากเลยนะครับนี่นะครับคือไข่ทั้งหมดของสุนัขนะฮะที่จะมารีวิวในวันนี้นะครับมีทั้งหมด20กว่าตัวนะครับนั่นแหละนะฮะ3แถวกันเลยทีเดียวนะฮะค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวเราจะไปไวหน่อยนะฮะเพราะวันนี้นะเรามีไข่เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องขอไข่ออกมาก่อนนะครับและนี่นะครับผมได้ทำการเอาไข่ออกมาหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไป สถานที่หนึ่งนะฮะที่จะรองรับ น้องๆสุนัขพวกนี้นะครับที่จะมารีวิวในวันนี้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราจะมารีวิวภายในตึกเนี่ยก็คงไม่พอสุนัขทั้งหมดนะครับก็ต้องย้ายออกนอกไปรีวิวข้างนอกนะครับไปจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับในวันนี้ก็รอรับชมกันได้เลยนะครับไปตอนนี้เราอยู่ตรงลานกว้างแล้วนะครับที่จะ รองรับนะครับน้องหมาทั้งหมด20กว่าตัวแล้วนะครับนี่นะครับผมได้ทำการตกแต่งนิดหน่อยนะครับแล้วก็ ขยายนะฮะส่วนบางส่วนนะฮะตรงนู้นนะครับผมยังทำยังไม่เสร็จเลยนะครับก็ต้องรอต่อไปนะฮะตอนนี้ผมจะต้องทำการรีวิวน้องสุนัขก่อนนะครับก็ต้องขอรีวิวก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปตกแต่งตรงนู้นนะครับใครที่แบบอยากให้ผมทำอะไรเพิ่มเติมบอกได้นะครับเกี่ยวกับสถานวิจัยที่อย่างนี้นี่ฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับตอนนี้ผมทำสวนสุนัขแล้วนะครับทำลานต่อสู้แล้วนะครับก็ ยังขาดอะไรอีกก็ว่ากันไปนะครับโอเค สุนัขชนิดแรกเนี่ยคอกี้นะครับ หรือหมาของพี่บี้นั่นเองนะครับจะมีหน้าตายังไงครับเรามาลองดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับน้องหมาคอกี้นะครับว้าวน่ารักนะครับ สุดๆไปเลยนะฮะนี่ตัวเล็กนิดเดียวนะครับ นี่คอกี้นะครับนี่คอกี้น้อยวิ่งเล่นนะฮะปล่อยให้น้องเขาวิ่งเล่นไปนะครับโอ้โหตัวเล็กนิดเดียวนะครับน่ารักดูขนาดตัวกับ ขนาดตัวคอกี้กับขนาดตัวผมดิ <laughs> คอกี้เข้ามาข้างในก่อนอู้คอกี้เดี๋ยวซอมบี้ก็ตามเดี๋ยว คอกี้คอกี้เข้ามา อย่ามาทำลายคอกี้เราออกไปกินซอมบี้โอ้ยโดนตบแรงมาแล้วเนี่ย ออกมานะครับนี่ครับพันธุ์ของโดเบอร์แมนนะครับหมาพันธุ์ อะไรฟะ พันธุ์โดเบอร์แมนนั่นแหละครับดูสีมันแบบ ออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับแล้วก็ สีของขนอีกส่วนหนึ่งจะเป็นสีน้ำตาลนะครับส่วนขนแบบหลักนะฮะจะเป็นสีเทานั่นเองนะฮะว้าว นะฮะดูดีดูดีนะ ออกมานะ นี่นะครับชิวาว่าของเรานะครับน่ารักน่าชังเชียวเลยนะครับนี่น้องชิวาว่า นะเลือด14เองนะครับดูแลตัวเองด้วยนะลูกตัวเล็กนะครับอ่ะ นะฮะใครชอบชิวาว่านะครับกด4นะครับ ดาเมนเชียนนะครับพันหมาดาเมนเชียนนะครับนี่ฮะลายจุดนะครับน้องหมาลายจุดตัวเล็กน่ารักนะครับ ผมลืมรีวิวอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับนั่นก็คือกระดูกแล้วก็ที่ฝึกสัตว์นะครับนี่กระดูกนะครับสามารถให้น้องได้นะครับอย่างอ่ะ ผมอยากให้กระดูกน้องชิวาว่านะครับเดี๋ยวชิวาว่าไปไหนเดี๋ยว มานี่ก่อนชิวาว่าโอ้โหน้องวิ่งเร็วมากเลยนะครับอุ้ย น้องจมน้ำปะเนี่ย ชิวาว่าไปไหนแล้วอะ อ๋อนี่ไงฮะน้องอยู่นี้นะผมมองแทบไม่เห็นเลยนะฮะ ชื่อว่านี่ครับชื่อบูนะฮะเพศชายโอเคนะครับเราได้น้องชิวาว่าเนี่ย มา อยู่ในส่วนของครอบครัวของเราแล้วนะครับนะนี่เราสามารถฝึกน้องชิวาว่าได้นะครับไม่จะเป็นอยู่นิ่งๆนะฮะ หรือว่าตาล่อนนะครับ damage 2นะครับเลือด4นะฮะ speed 8นะครับตามนี้เลยนะครับ ให้น้องตาล่อนดูนะครับให้น้องวิ่งเล่นไปนะครับไม่ว่ากันนะครับ German Shepherd นะครับออกมานะครับนี่ German Shepherd นั่นแหละนะฮะคล้ายๆกันนะครับ ก็เป็นหมาที่แบบ เหมือนหมาสุนัขตำรวจอะครับอะไรแบบนั้นนะฮะหมาตำรวจนะฮะใครที่แบบ อยากไปจับโจรจับผู้ร้ายแล้วก็อยากให้แบบหมาดมกลิ่นนะฮะน้องสุนัขดมกลิ่นนะครับก็สามารถ เนี่ย ใช้เจ้าตัวนี้ไปได้นะครับเป็นหมาตำรวจนั่นเองนะฮะมาจับ นี่ครับชื่อดิกซี่นะครับมาชื่อน่ารักเชียวนะครับให้น้องอยู่นี้นะครับสเต้นี่เห็นไหมสั่งได้นะครับตามที่ต้องการเลยนะฮะ นี่ฮะหน้าตาของ Great Dane นะฮะ ว้าว Amazing นะฮะเลือด14นะครับว้าวดูครับ ขาหน้านะฮะเป็นขนสีขาวนะครับส่วนขาหลังเนี่ย ขนดำทึบเลยนะว้าวไซบีเรียนะฮะฮัสกี้นะครับว้าวผมชอบไซบีเรียนะครับ มันน่ารักนะฮะขอจับได้ไหมไซบีเรียสปาร์คนะครับโอเคก็สามารถสั่งได้นะครับเนี่ยหรือว่าเนี่ยผมก็จะบอกอย่างนึงครับนี่คือ ที่เอาไว้ให้สุนัขนะฮะ ฉี่นั่นเองนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็นบ้านสุนัขนะครับ นี่เห็นไหมมันจะมีชื่ออยู่ข้างบนนะครับ อย่างผมเอาสปาร์กเนี่ยใส่เข้าไปนะฮะ แล้วก็ สั่งให้สปาร์กเนี่ยเข้าไปในบ้านได้นะครับ เนี่ย go home นี่สปาร์กจะต้องอยู่ในบ้านแล้วนะครับ นี่เห็นไหมสปาร์กอยู่ในบ้าน go home สปาร์กอยู่ในบ้านนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว อะไรฟะ ตัวอะไรฟะเนี่ย โอเค ต่อเลยดีกว่านะครับลาบราดอร์นะครับลาบราดอร์ นะครับ จะเป็นหน้าตา อย่างนี้นะฮะลาบราดอร์นะครับ โอ้โห เลือดเยอะมากเลยนะครับ 20 นะฮะ ว้าว นะ จับก่อนนะครับ ชื่อคอปเปอร์
คอปเปอร์ที่แสดงหนังในเรื่องวันพีซปะ
ไอ้นั่นมันชอปเปอร์ ชิวาว่าเดี๋ยว น้องชิ น้องบู stay ก่อน น้องบู stay ตรงนี้นะครับ คอปเปอร์ด้วยนะครับ stay โอเคต่อมานะครับ นั่นก็คือบ็อกเซอร์นะครับ นี่สุนัขพันธุ์บ็อกเซอร์นะครับ จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ว้าว Amazing นะ สีน้ำตาลนะครับ หน้าสุนัขเนี่ยจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ สังเกตให้ดีๆนะฮะ เดี๋ยวไปไหน ชื่อดุ๊กนะครับ น้องดุ๊กนะ stay ไว้ก่อนนะครับ น้องดุ๊กนี่หน้าตานะครับ ว้าว ดูนะตัวใหญ่มากเลยนะครับ ว้าว ดู น่ากลัว น่ากลัวแล้วก็ผสมกับน่ารักนะครับผมมีความว่าน้องเนี่ยจะเป็นหมาเฝ้าบ้านที่ดีได้นะครับ นี่ ชื่อสปาร์คอีกแล้วนะครับ โอเค สปาร์คนั่งไว้ก่อนนะ โอเค เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ พุดเดิ้ลนะครับ พุดเดิ้ลก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ หากตัดขนดีๆนะครับ จะสวยแบบนี้เลยนะครับ พุดเดิ้ลเนาะ นะฮะ ตัวออกสีชมพูนะครับ ผิวของน้องพุดเดิ้ลเนี่ยจะเป็นสีชมพูนะครับ จับไว้ก่อนนะฮะ ฟิฟี่นะ ชื่อฟิฟี่ เดชเชิร์ตนะครับ ตัวต่อไปนะฮะ จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ รู้ว่า คนประเทศไทยส่วนใหญ่นะ เขาจะเรียก โอ้ยโอ้โห น้องสุนัขรักผมมากครับ ดูดิ ผมโดนตีน้องสุนัขช่วยกันกัดจนซอมบี้เนี่ย สิ้นเลยนะครับ มา เดี๋ยวเนาะ น้องสุนัขใช้ไส้กรอกนะครับ ชื่อโคโค่นะฮะ โคโค่ครับ stay นะครับ เดี๋ยวผมไปจับสองตัวข้างนอกออกมา เข้ามาข้างในก่อนนะครับ เดี๋ยวกลัวโดนซอมบี้กัดนะครับ โอเค หนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ ตัวที่สอง บัดดี้ นะครับ เข้ามาข้างในครับ เข้ามาข้างในหมดเลย โอ้โห พอๆกับ สปาร์คเลย ตัวขนาดนี้พอๆกันเลยนะครับ ว้าว ดูว่าตัวใหญ่นะฮะ นี่ชื่อบูนะฮะ น้องบู stay ไว้ก่อนเนาะ เอาละครับ ดูต่อไปเลยนะฮะ ตัวต่อไปนะครับ บูเทเรียนะครับ นี่ Bull Terrier หน้าตาเป็นอย่างนี้เหรอ ไม่รู้นะครับ บางคนชอบนะครับ บางคนไม่ชอบนะครับ ไล่ๆกันไปนะฮะชื่อล็อกกี้นะฮะ ล็อกกี้ นั่งไว้ก่อนนะครับผม แจ็คลัสเซลนะครับ นี่ พันแจ็คลัสเซลนะครับ เหมือนเป็นหมา ของจอห์นวิกเลยหรือว่าของจอห์นวิกจะเป็น ผมไม่มั่นใจนะฮะหมาจอห์นวิกก็ ผมไม่ได้ดูจอห์นวิกเป็นหลักเป็นแหล่งนะครับ ต้องขออภัยนะใครที่รู้นะครับว่า สุนัขของจอห์นวิกเนี่ยเป็นพันธุ์อะไรก็บอกผมได้นะครับ Toy Poodle นะครับ นี่โอ้โห มันน่ารักนะฮะตัวเล็กนิดนึงนะครับ ตัวเล็กกว่าพันธุ์ปกติค่อนข้างจะเป็น1/2%เลยนะครับ นี่นะฮะเล็กเพศชายนั่งไว้ก่อนเนาะนะครับพันธุ์นี้นะฮะ จับไว้ก่อนนะครับ ชื่อบ๊อบบี้ บัดดี้บัดดี้นะครับ นั่งไว้ก่อนนะ โอ้โห attack 6เลยนะครับ heal 5นะ speed 7นะครับ Minion 2 สไนเซอร์นะครับ โอ้โห อ๋อ มันแบบพันหน้าแก่ๆนะฮะ ตัวสีดำๆนะครับ เอ้ย ไปไหน จะเปลี่ยนชื่อเป็น B1 เลยฮะ <laughs> เป็นอะไรกับ B1 นั่งก่อนนะ ตัวต่อไปนะครับ Minion Pinscher นะครับ คล้ายๆกันเลยนะครับ Minion 2 Pinscher นะครับ เพศเมียนะ โอเคนะครับ ตัวต่อไปนะฮะ Brush Hound นะครับ หมาเฝ้าบ้านโดยเฉพาะเลยนะครับ สายเลือดเลย สายเลือดหมาชอหมาเฝ้าบ้านโดยเฉพาะเลยนะครับ Business Bisky Dog นะครับ ว้าว ฟิฟี่เอานั่งก่อนนะครับ ตัวต่อไปนะฮะ American Staffordshire Terrier ตัวเล็กนิดเดียวนะครับ ตัวเล็กแบร์นะ ชื่อแบร์นะครับ ปักนะครับ นี่หมาปัก หลายๆคนอาจจะรู้จักนะครับ เป็นหมาที่ค่อนข้างโด่งดังนะครับโคโค่เอนะครับ เปลี่ยนชื่อให้เลยนะอ๋อเดี๋ยวนะ เล็กอ่ะ ชื่อเล็กไป โอเค ตัวต่อไปนะครับวิสกี้คอกี้นะครับ ว้าว ตัวเล็กนิดนึงนะ It's so cute นะครับ นั่งไว้ก่อนนะครับ French Bulldog นะฮะ เป็น หมาฝรั่งเศสนะ French นี่นะครับ คือทั้งหมดของ บอสนี้นะครับ มีทั้งหมด20 กว่าตัวนะครับเอาว่า 20 กว่าตัวแล้วกันนะ โอเค ผมไม่ได้นับนะฮะ ต้องขออภัยนะครับ มีประมาณ 27-28 ตัวเลยทีเดียวนะครับ ดูทั้งหมด นี่คือน้องหมาทั้งหมดเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจที่จะแบบเอาไปโหลดเล่นนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ก็สามารถไปโหลดลิงก์กันได้นะครับ ตีเลย แล้วก็ โอ้โห ดูน้องหมา ดูน้องหมา น้องหมาลุมสกรรม <laughs> 3ตัวอะจัดศึกมันๆนะครับ เอาเลยน้องหมาเต็มที่เลยค่ะ เต็มที่เลยค่ะ เต็มที่เลยค่ะ เต็มที่เลยค่ะน้องหมาช่วยด้วยน้องหมามันมาแล้วน้องหมาช่วยพี่ด้วยน้องหมาขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่น้องหมานะฮะน้องหมานะครับสำคัญไว้เลยนะครับ ปกป้องบ้านได้อย่างดีนะไม่มีน้องหมานี้คือบ้านคุณอาจจะ ไม่เหลือนะครับนี่เห็นไหมข้อดีของน้องหมานะครับคอยคุ้มกัน ความปลอดภัยให้เราครับก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจริงๆแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
Mary had a little lamb, little lamb, little lamb. Mary had a little lamb, its fleece was white as snow. And everywhere that Mary went, Mary went, Mary went, and everywhere that Mary went, the